พามาเบิ่งรถใหม่ของทีมงาน ต.โนนแดงครับ FN 527 10 Speed หารถได้งามคัก ขึ้น 200 ได้สบายเลยสำหรับคันนี้ สองเพลาอย่างดี รถเพิ่งไปเอามานะครับ โอ้ งามแฮง สุดยอดเลย ใช่ล่ะ <laughs> ฝาเล็ง โอ้ แบบงาม แฮงเดิมๆ เลยรถคันนี้ เดี๋ยวเบิ่งภายใน คือมืดแท้ สวยงามนะครับ รู้สึกว่าน่าจะมีแอร์นะ ระบบแอร์น่าจะใช้ได้นะครับ GPS เรียบร้อย สวยงาม FN 527 10 Speed อย่างสวย รถเสี่ย ต.โนนแดงเฮา เพิ่งจัดมาใหม่สำหรับคันนี้ บ่ได้ขายเด้อคันนี้เด้อ รีวิวให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวตอนลากซานี 135 เพิ่นเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ ว่ามันแฮงส่ำใดนะครับ สำหรับบักหลงเนาะ หลงเทอร์โบ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับ